ครับมาลอง1515ให้อีกตัวครับสภาพสวยๆไม่แกะไม่เปิดร้านเราเน้นให้เลย เครื่องเดิมๆจากญี่ปุ่นให้แน่นอน ฐานน้ำให้ทุกตัวนะครับ โอเค ไปฟังเสียง ฟังแค่เสียงก็สบายใจแล้วครับ น้ำมันมีทุกตัวนะครับ เราเติมน้ำมันให้ทุกตัว มาดูน้ำมันเครื่องที่ก่อน โอเคโอ้น้ำมันใหม่ๆนั่นเลยเหรอรอบนี้ น้ำมันสวยๆแต่ต้องถ่ายคลิปนะครับขนส่งต้องถ่ายคลิป เอาโชว์ โชว์ชัดหน่อย โอ้ฟังเสียงแล้วถูกใจครับ สบายใจ ไม่ดันไม่ไอไม่หลวมครับอีกทีนึง โอเค นี่แหละ ไม่หลวมไม่ไอไม่ดัน เต็มไป ครับ แม่เดือดโดดดีจริงๆแจ๋วครับ